ภิกษุรูปนี้ถูกสีกายั่วจนเกือบเสียตัว ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลพระสุนทรสมุทรเถระเดิมท่านเป็นลูกเศรษฐีในกรุงสาวัตถี ชื่อว่าสุนทรสมุทรมีทรัพย์สินมหาศาล วันหนึ่งเขาได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันจนอยากบวชแล้วก็ได้ออกบวช เมื่อเป็นพระภิกษุแล้วท่านได้ตัดสินใจเดินทางไปอยู่ที่กรุงราชคฤห์เพื่อตั้งใจบำเพ็ญภาวนา อยู่มาวันหนึ่งแม่ของพระสุนทรสมุทรเถระได้เห็นเพื่อนๆของพระลูกชายกำลังสนุกสนานไปกับภรรยาของพวกเขาในงานมหรสพของกรุงสาวัตถี นางจึงเศร้าและร้องไห้ยกใหญ่อยู่คนเดียว ตอนนั้นเองครับมีหญิงแพทย์สยาเดินมาเห็นก็ได้ถามไถ่พูดคุยกับคุณแม่จนได้เรื่องว่าคุณแม่ร้องไห้เพราะคิดถึงพระลูกชาย อยากให้พระลูกชายสึกออกมามีครอบครัว หญิงแพทย์สยาก็เสนอว่าเธอจะทำให้พระลูกชายสึกให้ได้ ทางคุณแม่ก็เลยจ้างเธอไปจัดการเรื่องนี้ หญิงแพทย์สยาก็จึงได้ออกเดินทางตามพระสุนทรสมุทรเถระไปที่กรุงราชคฤห์ทันที พอมาถึงนางก็เปจัดหนักเข้าอาศัยในปราสาทเจ็ดชั้น ตรงถนนที่พระเถระเดินบิณฑบาตสองสามวันแรกนางได้จัดอาหารเลิศหรูใส่บาตรพระสุนทรสมุทรเถระ วันต่อมานางก็ได้นิมนต์พระเถระให้เข้ามาฉันอาหารที่ระเบียงบ้านอยู่สองสามวัน นางก็ได้ไปเตรียมกับเด็กแถวนั้นให้มาเล่นทำฝุ่นฟุ้งๆในเวลาที่พระเถระกำลังฉันอาหาร และหากนางเข้าไปห้ามก็ห้ามหยุดทำเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน นางจึงนิมนต์พระเถระให้เข้ามาฉันข้างในบ้าน อย่างนี้อีก สองสาม วัน นางก็ไปเตรียมกับเด็กกลุ่มเดิมอีก ให้เด็กมาทำเสียงครึกโครม ในเวลาที่พระเถระกำลังฉัน พอถึงเวลานั้น นางก็รุกหนักอีก นิมนต์พระเถระให้ขึ้นไปฉันอาหารบนปราสาทชั้นบนสุดร้ายนะครับ พระเถระก็จึงเดินขึ้นไปบนปราสาท นางก็เดินตามหลังต่อยๆ พร้อมกับไล่ปิดประตูตามหลังทุกบาน พอมาถึงชั้นบนแบบสองต่อสอง นางก็ได้นิมนต์ให้พระเถระนั่ง แล้วก็เริ่มยั่วยวนพระเถระด้วยท่าทางวาบหวิวครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็พูดทำนองว่าเราต่างก็เป็นหนุ่มสาวของกันและกัน ไว้เราสองคนแก่แล้วค่อยบวชเถอะ พระเถระได้ยินอย่างนั้นก็ได้เกิดความสลดสังเวชใจว่าเราพลาดแล้ว ตอนนั้นเองครับ พระพุทธเจ้าก็ทรงรับรู้ในสิ่งที่พระเถระกำลังเผชิญ พระองค์ก็ทรงแผ่รัศมีมาที่พระเถระ พร้อมกับกล่าวให้กำลังใจให้ท่านละกามทั้งหมดเสีย เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบลง พระสุนทรสมุทรเถระก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เหาะขึ้นไปบนอากาศมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่กรุงสาวัตถีทันที ทิ้งชะนีไว้ที่ปราสาทพลาดโดนหลอก แต่ก็ไม่เสียตัวให้สีกานะครับเนี่ย